เรียบร้อยครับผม น้องวัวขาวจัดให้แล้วครับ น้องวัวขาวจัดให้แล้วครับผม ควันที่ก็มากั้นอยู่ตัวนะ ว่าผมไม่เห็นตัวครับ ขาวคลุกนะครับ น้องวัวขาวครับผม ไก่ใหม่ออกหลักแรกครับผม จะลูบายเลยแล้วนะครับ น้องวัวขาวนะครับ ใช้ได้ไหมครับผม ไก่ใหม่หลักแรกครับผม เริ่มนะครับ ติดยุงย่ำไปแล้ว น้องวัวขาวนะครับ